สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูรถตัดหญ้าที่เราซื้อมาเมื่อคืนนี้ค่ะ อันนี้เมย์กำลังจะขับลงออกจากรถพ่วงนะคะ ตอนนี้ก็ ขับยากนิดนึงเพราะว่ารถนี้มันเหมือนกับแบบ มันไม่เหมือนกันทุกรุ่นเนาะ มันก็จะค่อยๆลง ก็จะขับยากนิดนึงค่อยๆไป แต่สนุกมากเลยค่ะ ที่จะขับรถแบบนี้ ถ้าใครมีเครื่องตัดหญ้าแบบนี้น่าจะรู้ว่าแบบ เวลาขับรถเล็กๆอ่ะมันเหมือนขับรถเรียกอะไรอ่ะแบบเราไป ขับรถเล่นในที่อะไรนะ เขาเรียกอะไรอ่ะ จำไม่ได้ แต่มันสนุก <laughs> ก็ อันเนี้ย ถ้าใครชอบตัดหญ้านะ เป็นรถเล็กๆ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อันนี้ไม่ใช้อันนี้ใช้แก๊สไม่ใช้เครื่อง ไม่ใช้แบตเตอรี่ อันนี้ขับมาหน้าบ้านแล้วค่ะ ขับลองดูนะคะ เพราะว่าทุกเครื่องเราต้องจะลอง เครื่องนี้ใหม่มากเลยนะคะ เพิ่งซื้อมาเมื่อคืน ลูกค้าใช้แค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้นเอง เราเพิ่งซื้อมาเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวดูกันว่ากี่วันจะขายได้เนาะ ถ้าเครื่องใหม่ๆแบบนี้แป๊บเดียวขายได้แล้วค่ะ เราลองซื้อมาใช้ ซื้อมาขาย ใครอยาก เนี่ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็ลองถ่ายเพื่อที่จะได้ทำโฆษณาเนาะ ถ่ายรอบๆเครื่องให้ดู ดูสิคะ ดูใหม่มากเลย สวยแล้วก็ เครื่องใหม่เขาอยู่ที่ 2,000 กว่า ที่ Home Depot เนาะมันก็จะแพงนิดนึง 2,000 กว่าเหรียญ ยังไม่รวมภาษีประมาณน่าจะ 2,300 นะที่เห็น แต่เราขายประมาณ เราน่าจะขายอยู่ประมาณ 1,600 คุ้มมากๆ ถ้าใครอยากได้ติดต่อมานะคะ สวัสดีค่ะ